สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะเล่มที่เจ็ดบทที่หนึ่งฮาวเรียปรากฏตัวเมฆหลายชั้นที่ลอยอยู่เบื้องล่างสายตาไหลและหายลับไปทางด้านหลังด้านล่างของเมฆที่ซ้อนทับกันยังมองเห็นทุ่งหญ้าป่าเบญจพรรณและหมู่บ้านเล็กๆในบางครั้งแต่สิ่งเหล่านั้นก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังอันไกลโพ้นภายในพริบตาคงจะกางบาเรียอะไรบางอย่างอยู่เพราะทั้งที่มีความเร็วมากพอสมควรแต่ลมที่สัมผัสผิวกลับเป็นสายลมแผ่วเบาทำให้รู้สึกดีจนน่าประหลาดใจคนที่ปล่อยให้เอกลักษณ์อย่างผมทรงหางม้าลูบไปตามลมอ่อนๆขณะชมทิวทัศน์เบื้องล่างอยู่นั้นคือยาเอกชิชิซุคุคนนั้นนั่นเองชิซุคุเลื่อนสายตาแหงนมองพระอาทิตย์ที่สว่างเจิดจ้าอยู่เหนือศีรษะรู้สึกว่าแสงธรรมชาติที่มองเห็นจากบนเมฆใกล้เสียจนเกิดภาพลวงตาว่าถ้ายื่นมือออกไปอาจจะเอื้อมถึงก็ได้ชิซุคุพิงหลังกับราวจับพลางกับใช้มือป้องแสงแดดแล้วพึมพำออกมาด้วยสีหน้าอธิบายยากดูเหมือนเหนื่อยกับการมองการไกลหรือการครุ่นคิดไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะสร้างกระทั่งเรือเหาะเขานี่มันเฮ้ออะไรก็เป็นไปได้สินะใช่แล้วจุดที่ชิซุคุอยู่ในขณะนี้คือบนดาดฟ้าด้านหลังของ artifact ขนาดใหญ่สำหรับบินบนท้องฟ้าซึ่งฮาจิเมะประดิษฐ์ขึ้นมาเรือเหาะโฟนีโฟนีนี้เป็นวิธีเดินทางแบบใหม่ที่สร้างขึ้นโดยใช้หินแดงโน้มถ่วงกับแร่ยึดเหนี่ยวเป็นวัสดุหลักแล้วใส่ฟังก์ชันต่างๆนานาลงไปอีกมีความยาวทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรหากมองจากด้านบนจะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายกับปลากระเบนแมนตาจุดสูงด้านหน้าลำตัวเครื่องบินเป็นสะพานเดินเรือส่วนตรงกลางเป็นเขตอยู่อาศัยซึ่งนอกจากจะมีพื้นที่กว้างเหมือนห้องนั่งเล่นแล้วยังมาพร้อมกับห้องครัวอ่างอาบน้ำและห้องอาบน้ำอีกด้วยไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันคงจะเป็นยานพาหนะที่ใหญ่และเร็วที่สุดในโลกเหมือนฝันเลยได้บินอยู่เหนือก้อนเมฆทัศนียภาพรอบข้างที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาและสวยงามจนหาอะไรเทียบไม่ได้สภาพจิตใจของชิซุคุที่พึมพำขณะถอนหายใจโล่งอกเฮ้อออกมานั้นสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรเรื่องราวเริ่มต้นที่โคคิคัดค้านการตัดสินใจของฮาจิเมะผู้ไม่ใส่ใจสถานการณ์ของโลกเขาจึงประกาศว่าถ้าเช่นนั้นก็จะติดตามไปพิชิตมหาวงกตครอบครองพลังของเวทยุคเทพกรณำและช่วยโลกด้วยตนเองส่วนพวกชิซุคุเองก็ต้องการพลังโดยมีความคิดแตกต่างกันไปตามแต่ละคนทั้งหมดนี้คือข้อเท็จจริงแต่ถึงกระนั้นหากบอกว่าอยู่ดีๆก็เริ่มเดินทางบนฟากฟ้าแถมยังใช้เวลาประมาณเพียงสองวันครึ่งก็จะบินไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างทะเลป่าฮารุชิน่าซึ่งปกติใช้เวลาเดินทางประมาณสามเดือนแล้วแล้วก็คงจะอยากเหม่อมองไปไกลเป็นแน่จักรวรรดิเฮลชาตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างราชอาณาจักรกับทะเลป่าและจะใช้เวลาไปถึงตรงนั้นเพียงแค่ประมาณเกือบหนึ่งวันครึ่งลิเลียนาเจ้าหญิงของราชอาณาจักรไฮลิกซึ่งขออาศัยมาด้วยเพื่อไปประชุมหารือเรื่องทิศทางของฝั่งเผ่ามนุษย์หลังจากนี้ร้องขอความช่วยเหลือและอื่นๆนั้นได้ทำตาเหลือกแสดงความตกตะลึงจนมีสีหน้าไม่สมกับที่เป็นเจ้าหญิงส่วนสาเหตุที่ฮาจิเมะไม่เคยใช้วิธีเดินทางนี้จนถึงเวลานี้ก็เป็นเพียงเพราะเขายังไม่มีความชำนาญเพียงพอ แร่ที่ใช้เวทมนต์แห่งการเนรมิตใส่เวทมนต์ปรับน้ำหนักหินแรงโน้มถ่วงนั้นยิ่งมวลใหญ่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องใช้พลังในการแทรกแซงแรงโน้มถ่วงมากขึ้นเท่านั้นยกตัวอย่างถ้าเป็นขนาดระดับคอสบิทอย่างมากก็ไม่เกินประมาณอุ้มคนหนึ่งคนขึ้นจากพื้นความสัมพันธ์ระหว่างมวลนี้กับพลังแทรกแซงเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเกี่ยวโยงกับประสิทธิภาพในการควบคุมด้วยกล่าวคือยิ่งหินแรงโน้มถ่วงมีมวลมากเพียงใดการใช้แร่ยึดเหนี่ยวก็จะมีความยากขึ้นเท่านั้นหมายความว่าเขามีแนวความคิดถึงการเดินทางที่เต็มไปด้วยความฝันและความเร่าร้อนของผู้ชายอย่างเรือเหาะมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วทว่ากำแพงระดับความชำนาญกลับมาขวางกั้นเอาไว้ถึงกระนั้นนิสัยที่สมควรเรียกว่าความดื้อดึงของนักแปรธาตุก็ทลายข้อจำกัดนั้นไปเพราะฮาจิเมะจะพิถีพิถันกับการประดิษฐ์สิ่งของและประโยชน์ของสิ่งนั้นเขาจึงมักฝึกฝนเล็กน้อยในเวลาว่างจนเมื่อไม่นานมานี้ก็สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดด้านความชำนาญได้สำเร็จในที่สุดฮาจิเมะที่เปิดเผยโฟนีบนทุ่งหญ้าบริเวณรอบนอกราชอาณาจักรในตอนจะออกเดินทางจากราชอาณาจักรนั้นได้พูดขึ้นมาว่าการได้ใช้ยานบินในช่วงสุดท้ายของการเดินทางมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่หรอเขาพูดเช่นนั้นออกมาง่ายๆด้วยสีหน้าเฉยเมยแต่กลับซ่อนแววตาภาคภูมิใจในตัวเองไม่ได้เลยแม้แต่น้อยท่าทางพึงพอใจจนทำให้รู้สึกถึงความเหมือนเด็กนั้นทำให้พวกยูเอะทำสีหน้าเอือมละอาส่วนคนอื่นๆแสดงท่าทางตกใจและตะลึงงันคิดว่าหมอนี่มีด้านแบบนี้ด้วยหรือ นอกจากนี้แค่การทำให้โฟนีบินบนท้องฟ้าก็จะเผาผลาญพลังเวทไปมากทีเดียวแล้วถ้าทำให้บินด้วยความเร็วสูงก็ยิ่งจะต้องใช้พลังเวทมหาศาลไม่ว่าอย่างไรก็ต้องมีพลังเยียวยาและพลังเวทระดับเหนือมนุษย์ดังนั้นบุคคลที่ขับได้จึงมีจำกัดอย่างมากขณะที่ชิซุคุกำลังหลีกหนีความจริงโดยพูดว่าทั้งที่ท้องฟ้ามีสีน้ำเงินขนาดนี้อยู่นั่นเองจู่ๆก็มีเสียงแทรกขึ้นมาชิซุคุมาอยู่ตรงนี้เองหรอโคคิชิซุคุหันไปมองจึงเห็นโคคิโผล่หน้าออกมาจากประตูบนเพดานเรือเหาะเล็กน้อยโคคิมาอยู่ด้านข้างชิซุคุและวางแขนทั้งสองข้างลงบนราวจับก่อนจะเริ่มมองเมฆที่อยู่ไกลออกไปเวลาเงียบงันผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วในที่สุดโคคิก็พึมพำออกมาเบาๆนี่มันสุดยอดเลยเนอะนั่นสินะเหนื่อยที่จะรู้สึกประหลาดใจไปทุกครั้งแล้วล่ะแน่นอนว่าเรื่องที่โคคิพูดย่อมหมายถึงโฟนีทว่าสีหน้าของเขากลับไม่ใช่ความรู้สึกชื่นชมมันดูมีความเศร้าสลดและเจ็บใจในเวลาเดียวกันชิซุคุพอจะคาดเดาความรู้สึกในใจของโคคิได้เธอจึงลองเบี่ยงประเด็นดูโคคิมาคนเดียวหรอทุกคนล่ะบุคคลที่ตามฮาจิเมะมาในครั้งนี้มีแค่ลิเลียนากับนางสนองพระโอษฐ์อัศวินรักษาพระองค์ซึ่งมาคอยคุ้มครองหลายสิบนายและกลุ่มผู้กล้าพวกโคคิเท่านั้นไอโกะไม่มาเพราะไม่สามารถทอดทิ้งเหล่านักเรียนที่ต่อสู้ไม่ได้เอาไว้ได้ส่วนกลุ่มนากายามะและสมาชิกหน่วยพิทักษ์ไอจังอย่างพวกโซโนเบะก็ไม่มาเพราะปล่อยบรรดาเพื่อนร่วมชั้นที่ไม่ยอมต่อสู้ทิ้งเอาไว้ในขณะที่พวกโคคิไม่อยู่ไม่ได้บวกกับไม่สามารถจะปล่อยปละละเลยสถานการณ์ที่พลังลบของราชอาณาจักรลดต่ำลงได้แต่เพราะวาง artifact ทำให้กลับมาได้ทันทีโดยอาศัยเทคนิคเคลื่อนย้ายระยะทางไกลสุดขีดซึ่งฟีดได้เหลือทิ้งเอาไว้ในราชอาณาจักรดังนั้นถ้าไว้วานฮาจิเมะแล้วพวกโคคิก็จะกลับไปได้ภายในชั่วพริบตาเดียว เลียวทาโร่กับพวกองครักษ์กำลังกินอาหารที่คุณเชียร์ทำอยู่แน่ซูซูกำลังคุยกับดีดี้ส่วนนากุโมะกำลังจูจีอยู่น่ะแล้วก็นอนเอาหลังพิงยืดขาอยู่ตรงสะพานเดินเรือชิซุคุชำเลืองมองเมื่อได้ยินคำพูดคำจาที่มีหนามแหลมคมของโคคิตรงนั้นมีใบหน้าด้านหนึ่งที่บูดบึ้งดูมีอารมณ์ซับซ้อนอยู่ชิซุคุเผยรอยยิ้มเจือดเจือนคิดว่าทำอย่างไรดีอะไรน่ะดูไม่สบอารมณ์มากทีเดียวเลยนะโคคิไม่ถูกใจที่นากุโมะคุงเนื้อหอมงั้นหรอจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันโคคิเปลี่ยนเป็นสีหน้าไม่พึงพอใจออกมาอย่างชัดเจนและตอบกลับแบบเย็นชาหลังจากชิซุคุพูดล้อเล่นเช่นนั้นนิดหน่อยจากนั้นเขาก็แสดงความขุ่นเคืองภายในใจออกมาประดิษฐ์ของสุดยอดแบบนี้ทั้งที่ทรงพลังสุดโต่งแต่ทำไมถึงยังนิ่งเฉยแบบนั้นได้ทำไมถึงเพิกเฉยต่อโลกได้ง่ายดายนักล่ะดูเหมือนว่าโคคิจะยังยอมรับการตัดสินใจที่จะไม่ต่อสู้กับเทพเจ้าและทอดทิ้งโลกใบนี้ของฮาจิเมะไม่ได้ทั้งที่ถ้ามีพลังขนาดนี้แล้วก็ถ้าเป็นตัวเองก็จะโค่นล้มเทพเจ้าเพื่อช่วยโลกแน่นอนแท้ๆชิซุคุเข้าใจเรื่องที่เขากำลังคิดได้อย่างชัดเจนคงกำลังเลือกอยู่ละมั้งเลือกโคคิเลื่อนสายตาไปมองชิซุคุและถามกลับชิซุคุมองออกไปไกลขณะเอ่ยปากช้าๆเหมือนกำลังเลือกคำพูดเขาคงไม่ได้สบายอย่างที่เห็นภายนอกหรอกมั้งถึงแม้จะเห็นว่านิ่งเฉยแต่คิดว่าเขาพยายามอย่างสุดความสามารถอยู่เสมอเลยล่ะกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะให้เหล่าคนสำคัญมีชีวิตรอดเขาเองก็เคยพูดเอาไว้ใช่ไหมล่ะว่าไม่ได้ทำอะไรบางอย่างเพราะมีพลังแต่ครอบครองพลังและใช้เพราะอยากทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จประมาณนั้นน่ะรอยย่นระหว่างคิ้วของโคคิลึกมากขึ้นแล้วสายตาก็เบือนหนีไปอีกครั้งในขณะเดียวกันทั้งที่ถ้ามีพลังขนาดนี้แล้วก็จะช่วยโลกแท้ๆเป็นเรื่องที่เขากำลังคิดในขณะนี้มันเป็นวิธีการคิดที่เหมือนและแตกต่างกับฮาจิเมะความต่างชั้นที่โคคิกำลังรู้สึกอยู่ในตอนนี้น่ะไม่ใช่สิ่งที่เขามีมาตั้งแต่แรกแต่เป็นสิ่งที่ได้มาหลังคานขึ้นมาจากก้นบึ้งระหว่างโดนเรียกว่าไร้ความสามารถกับไร้ประโยชน์นะเป็นสิ่งที่ได้มาการตัดสินใจและการเตรียมใจจริงๆไม่ใช่เพื่อจะโค่นล้มเทพเจ้าหรือเพื่อจะช่วยโลกแต่เป็นเจตจำนงที่ชัดเจนยิ่งกว่านั้นและทำเพื่อสิ่งใกล้ตัวต่างหากชิซุคุจ้องหน้าด้านข้างของโคคิแบบไม่ละสายตาปกติสายตาของเพื่อนสมัยเด็กจะจ้องกลับมาทว่าคราวนี้กลับไม่ใช่สายตาของเขายังคงเบือนหนีอยู่เหมือนเดิมถึงอย่างนั้นก็ยังหยุดพูดไม่ได้เธออธิษฐานขอให้เขาไปถึงคำตอบที่ดีให้ได้แม้เพียงนิดก็ยังดีแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับพวกเราที่ทำเพราะทำได้เพราะฉะนั้นถึงจะถูกบอกว่าจงทำเพราะทำได้เอาป่านนี้ก็พยักหน้ารับไม่ได้ง่ายนักหรอกเพราะนั่นไม่ใช่พลังที่หามาเพื่อทำเรื่องแบบนั้นกลับกันถ้าเอาแต่มองไปที่อื่นแล้วสูญเสียสิ่งสำคัญจริงๆขึ้นมาแล้วก็คราวนี้คงจะไม่เหลืออะไรจริงๆนั่นล่ะไม่ค่อยเข้าใจเลยสีหน้าที่บายยากยิ่งดูซับซ้อนมากขึ้นดูเหมือนพื้นฐานนิสัยที่ไม่เคยทำความเข้าใจคนอื่นภายในตัวโคคิจะพุ่งพล่านและสิ่งนั้นก็กำลังนำพาความสับสนเข้ามาแต่ก็เข้าใจว่าเขากำลังพยายามครุ่นคิดโดยไม่ปัดคำพูดของเพื่อนสมัยเด็กทิ้งชิซุคุผ่อนคลายน้ำเสียงกับสีหน้าที่จริงจังลงเล็กน้อยอืมอาจจะต่างนิดหน่อยแต่นั่นไง ทั้งที่พยายามชกมวยเพราะอยากจะเป็นแชมป์โลกแต่ดันถูกบอกว่าถ้าเก่งขนาดนี้ทำไมไม่ไปกำจัดอันธพาลในเมืองเล่าพูดแบบนี้แล้วจะเข้าใจไหมพอพูดแบบนั้นมันก็จริงแต่แต่ว่าเรื่องนี้มีชีวิตของผู้คนบนโลกนี้เป็นเดิมพันเลยนะชิซุคุขมวดคิ้วเมื่อโคคิโต้แย้งด้วยความดันทุรังครึ่งหนึ่งเอาเถอะนิสัยละเลยคนเดือดร้อนไม่ได้ก็เป็นข้อดีของโคคิแต่ยังไงก็เป็นนิสัยส่วนตัวของโคคิฉะนั้นจะไปยัดเยียดให้นากุโมะคุงไม่ได้หรอกนะอะไรกันน่ะชิซุคุถือหางไอ้หมอนั่นงั้นหรอกิริยาวาจาของโคคิที่ทำหน้ามุ่ยทำให้ชิซุคุมองด้วยสีหน้าเอือมละอาพูดอะไรเหมือนเป็นเด็กไปได้นี่มันแค่หมายความว่าทุกคนมีความแตกต่างกันไม่เข้าใจหรอยะแล้วคงยังไม่ลืมสินะแม้จะพูดนั่นพูดนี่แต่นากุโมะคุงยังคงช่วยเหลือผู้คนรวมถึงพวกเราในหลายเรื่องด้วยนะทั้งเรื่องเมืองอุนก็ด้วยแล้วคาโอริยังบอกว่าเขาช่วยเหลือรัฐอันคาร์ดด้วยได้ยินว่าทำลายองค์กรมืดที่ค้ามนุษย์ในฟูเรนรวมถึงช่วยเด็กผู้หญิงเผ่าสมุทรชื่อว่ามิวและพาให้กลับไปพบกับคุณแม่อีกครั้งด้วยนะไม่คิดว่าเขาช่วยเหลือผู้คนในโลกนี้มากกว่าพวกเราอีกหรอนั่นมันก็ใช่หรอกแต่คงจะแค่ทำเพื่อตัวเองเพื่อพวกโยเอะและคนสำคัญเท่านั้นก็จริงแต่พอคิดแบบนั้นแล้วไม่แน่สุดท้ายอาจจะบังเอิญเดินผ่านไปอัดเทพเจ้าบ้าบอนั่นจนปลิวไปเลยก็ได้นะอะไรกันน่ะเทพเจ้าที่น่าเวทนานั่นชิซุคุหัวเราะคิกคักกับอนาคตที่น่าจะเป็นไปได้ถ้าเป็นฮาจิเมะแม้จะคิดว่าเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อก็ตามทีถึงโคคิจะมีสีหน้าอารมณ์ซับซ้อนแต่ก็หยุดแค่การพูดขัดแบบไร้พลังโดยปฏิเสธคำพูดของชิซุคุไม่ได้เวลาแห่งความเงียบงันกลับมาเยือนอีกครั้งชิซุคุเองก็ไม่พูดเพราะเดาได้ว่าโคคิกำลังเผชิญหน้ากับความมืดมนภายในตัวเองอีกครั้งไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้วอยู่ดีๆโฟนีที่บินตรงมาตลอดจนถึงตอนนี้ก็เริ่มเบี่ยงเส้นทางการเดินทางบนอากาศที่ไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางแค่บินตรงไปจนถึงจักรวรรดิก็พอดังนั้นโคคิกับชิซุคุจึงมองหน้ากันว่าประหนึ่งจะถามอีกฝ่ายว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรบางอย่างขึ้นหรอกลับเข้าข้างในก่อนดีไหมทั้งสองคนทิ้งจังหวะไว้ครู่หนึ่งและพยักหน้าให้กันก่อนจะกลับสู่ภายในเรือเหาะตอนที่ชิซุคุกับโคคิเข้ามาในสะพานเดินเรือนั้นทุกคนก็ได้มารวมตัวกันเรียบร้อยแล้วและกำลังห้อมล้อมสิ่งที่คล้ายคริสตัลซึ่งวางอยู่ตรงกลางเกิดอะไรขึ้นหรอเอ๊ะชิซุคุจังอืมดูเหมือนจะมีคนโดนทหารจักรวรรดิไล่ล่าอยู่นะคาโอริตอบชิซุคุที่เอ่ยถามในคริสตัลทรงลูกบาศก์ที่คาโอริชี้ไปนั้นมีภาพการวิ่งไล่จับของจริงระหว่างเผ่ามนุษย์กระต่ายสองคนที่กำลังวิ่งอยู่ตรงโตเขาลึกและทหารจักรวรรดิที่ไล่มาจากด้านหลังของพวกเขาคริสตัลนี้ก็เป็น artifact มันเป็นคริสตัลสุดพิเศษที่ใช้เวทมนต์แห่งการเนรมิตใส่ skill สร้างแร่มองไกลซึ่งมีความสามารถในการมองไกลและแร่ทะลุไกลซึ่งสามารถฉายภาพที่ปรากฏอยู่บนแร่ฝั่งหนึ่งมายังแร่อีกฝั่งหนึ่งได้เมื่อใส่พลังเวทคุณสมบัติเดียวกันลงไป หมายความว่าสามารถฉายภาพภายนอกแบบกว้างไกลลงบนคริสตัลที่ติดตั้งอยู่ระหว่างตรงสะพานเดินเรือโดยผ่านทางคริสตัลซึ่งทำหน้าที่เป็นกล้องและติดอยู่ส่วนนอกของโฟนีได้เขาจึงตั้งชื่อมันง่ายๆว่า crystal display เมื่อชิซุคุมองเข้าไปใน crystal display นั้นแล้วก็เข้าใจและเห็นภาพผู้หญิงเผ่ามนุษย์กระต่ายสองคนกำลังหนีอย่างสุดชีวิตอยู่ตรงช่องหุบเขาลึกซึ่งไม่มีน้ำไหลผ่านจริงๆทว่าขาโซซัสโซเซและวิ่งได้ช้าจนเทียบไม่ติดกับความเร็วของพวกทหารจักรวรรดิที่ขี่ม้าเห็นเลยว่าจะถูกไล่ตามทันทีในอีกไม่ช้ารวมถึงยังยืนยันได้ว่ามีรถม้าบรรทุกขนาดใหญ่หลายคันอยู่ห่างไกลไปทางด้านหลังของทหารจักรวรรดินั้นลิเลียนากล่าวว่าเป็นประเภทที่มักจะใช้ขนส่งทาสกันในจักรวรรดิเมื่อเดาสถานการณ์แล้วดูเหมือนว่าพยายามจะจับเผ่ามนุษย์กระต่ายที่บังเอิญเจอหรือหนีออกมามากกว่าไล่ตามมาตั้งแต่แรกแบบนั้นเองเพราะฉะนั้นเส้นทางเลยชิซุคุยอมรับและพึมพำออกมาแท้ที่จริงฮาจิเมะคงจะไม่แยแสและเลยผ่านไปแต่เธอเดาว่าเขาไม่สามารถทอดทิ้งเผ่าเดียวกับเชียร์ไว้ได้จึงเข้าใกล้เพื่อดูสถานการณ์ก่อนในขณะนี้ตอนนั้นเองที่โคคิเปลี่ยนสีหน้าและตะโกนขึ้นมาแย่แล้วต้องรีบไปช่วยเดี๋ยวนี้เขากล่าวอย่างดุเดือดด้วยท่าทางเหมือนจะกระโจนออกไปตอนนี้แม้ตรงนี้จะเป็นบนท้องฟ้าก็ตามทีและก็ขอจบตอนที่สามสิบสามเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ